สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม มาในที่สุดเราก็ได้มาลงเจ้าเกาะอีสเตอร์กันแล้ว หรือ Sea Dragon Stage ที่ 2 นะครับผม พอดีว่าต้องใช้เวลารวมพลกับเวลาซ้อมประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะลงช้าไปหน่อยต้องขออภัยนะ อันดับแรกเลยมาถึงแล้วเราจะเจอเจ้าเซอร์เบรัสครับมา3หัว ตี้ของผมจะทำการยัดบอสก่อนนะครับ หรือทำการ burst บอส <laughs> ตีบอสก่อนในช่วง phase แรกเลยที่ออกมาแล้วเราจะจัดการ buff debuff ต่างๆ แล้วก็ ulti ใส่บอสนะครับ หลังจากนั้นจะแยกออกเป็น 2 ฝั่งครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า mechanic ของดันนี้นะครับ มันจะมีลูกออกมาเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนาทีกว่าๆนะ2นาทีประมาณนี้ประมาณ 2 นาทีแล้วกัน มันจะออกมาเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องรีบตีลูกพวกนี้ให้ตายทั้ง2ฝั่งนะครับ ดังนั้นต้องแบ่ง 2 ทีมออกเป็น 2 ทีมนะ เพื่อไปตี และแท้งอยู่กับบอสนะครับผมถามว่าทำไมถ้าเราไม่ตีเราจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราไม่ตีลูกและลูกมาชนกับเจ้าบอส เจ้าเซอร์เบรัสเนี่ยเขาจะทำการระเบิดทั่ว map แล้วก็ตายหมดเลยนะครับ ยกเว้นพวก skill ที่มีอมตะเนาะดังนั้นแนะนำว่าควรจะต้องเคลียร์ลูกให้ไวนะครับ ต่อมา อันนี้จะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆ นั่นก็คือการที่แท้งเนี่ยตัว Paladin เองเนี่ยเขาจะลากเจ้าเซอร์เบรัสเนี่ยให้มาติด loop หรือติดเสา มันจะต้องมีส่วนประกอบทั้งสองอย่างคือเสาพระและให้แท้งลากมาชนกับตรงบริเวณที่เป็นภูเขาเนาะบอสจะทำการเดินชนไปชนมาชนไปชนมานะครับ แล้วบอสจะไม่ค่อยใช้ skill ถามว่าถ้าทั่วๆไปเนี่ยเราสามารถเล่นได้ไหมได้นะครับ แต่มันจะค่อนข้างน่ารำคาญตรงที่บอสเขาจะกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะให้ดู skill กระโดดของบอสเนาะอย่างตอนนี้เมื่อกี้เนี้ยเขาขึ้นมาว่าให้เราเคลียร์ลูกเพื่อนๆมองทันไหม ต้องขออภัยที่อันนี้คลิปนี้ผมจะค่อนข้างเร่ง speed นะ มันจะได้ไม่ยาวมาก เพราะด้วยความที่บอสมันตัวถึกตัวหนาเนาะแล้วก็ damage ของที่ผมเองเนี่ย CP ไม่ได้สูงมาก ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆ 20,000 ปลายๆถึง 30,000 ต้นๆ ประมาณนี้นะครับพอเราตีลูกเสร็จปุ๊บเราก็มารวมแล้วก็ buff แล้วก็ debuff นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อนๆเห็น skill นี้ไหมครับ นี่คือ skill พื้นดำซึ่ง skill พื้นดำเนี่ยจะออกมาตอนหลอด 4 นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือรวมและ Highlander เพราะกันไว้ว่าถ้ามีเพื่อนคนไหนออกมาจากพื้นดำไม่ทันเนี่ย เราจะตายเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าพื้นดำที่ออกมาจากหลอด4เนี่ย มันจะสุ่มแค่คนเดียวนะ เพียงแต่ว่าเมื่อกี้นี้เพื่อนๆเห็นว่ามันเยอะใช่ไหมครับเพราะอะไร เพราะว่าพอเราโดน1คนปุ๊บเนี่ย ถ้ามีคนละแวกนั้นโดนไปด้วยเนี่ย มันจะเหมือนติดพิษอ่ะแล้วก็โดนกันไปหมดเลยนะครับ ทางที่ดีถ้าสมมติว่าเราไม่มี Highlander แล้วกัน ให้แยกกันตีนะครับ ไม่ต้องใกล้กันมาก ประมาณนี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้นี้เพื่อนๆเห็นแล้วเนาะที่มันกระโดด มันจะกระโดดแบบนั้นนะถ้าเพื่อนๆไม่เอามาติดที่บริเวณภูเขา หรือเอาเสาพระมากั้นไว้ มันจะติดอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ mechanic ในด่านแรกวนแบบนี้เลย เพื่อนๆลองดูวนไปซ้ำไปซ้ำมาก็ได้นะ แล้วก็จะชินว่าเอ๊ะ skill บอสมันมีแบบนี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับไอ้ skill พื้นดำเนี่ยวิธีการหลบเนี่ยมันมีหลาย trick อยู่ trick แรกคือดู skill บอสให้ออกว่าส่วนใหญ่มันจะกระโดดเสร็จปุ๊บแล้วมันจะหอนหัวฝั่งซ้ายของมันอ่ะมันจะหอนแล้วมันก็จะเรียกพื้นดำออกมา หลังจากกระโดดซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะกระโดดแบบเนี้ยแล้วถ้ามันหอนเมื่อไหร่มันก็จะมีพื้นดำออกมานะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็อีก trick หนึ่งนะ อีก trick หนึ่งคืออะไร อันนี้ก็กระโดดนะดูนะว่าจะหอนไหมโอเค ไม่หอนเขาตบไปก่อนเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาติด bug อยู่ นี่คือหอนแล้ว วิธีการก็คือเราจะต้องวางแว็กนะครับ ใช้แว่นก็ได้วางแว็กหรือจะ buff วิ่งไวของฝั่ง Acrobat ก็ได้ เราจะหลุดออกมาจากพื้นดำได้ง่ายมากนะครับ อันนั้นเป็นอีก trick หนึ่งเนาะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลย รวมกันยัด รวมกันตี burst บอสอย่างเดียวเท่านั้นเอง นะครับ ถ้ามี Highlander 2 อัน เราก็นัดกัน 2 รอบวนไป ยิ่งมี Force User เราก็แค่ Beyond แล้วเราก็จะสามารถมี Highlander ใช้ได้ตลอดนะครับ อันนี้คือ phase แรก เมื่อกี้เรียกให้ไปตีลูกแล้วก็มาตีลูกรีบเคลียร์ลูก บางตี้แนะนำถ้า damage น้อย แล้วรู้สึกว่าลูกมันตีถึกมาก ulti ใส่ลูกได้เลยนะครับ ตีของผมเองเนี่ยจะใช้ <laughs> วิธีการเอา ulti ใส่บอสแทน แล้วก็มาเคลียร์ลูกแบบใช้ skill ธรรมดาเนาะ ยกเว้นว่าถ้าเมอร์เนี่ยให้ ulti ฝั่ง Cyclone Axe ที่มันจะรวบ monster จะตีง่ายกว่านะครับ แล้วก็ไหนจะเป็น Force User ที่สามารถดูดลูกมารวมกันแบบนั้นก็ได้เช่นกัน อันนี้น่าจะเป็น phase สุดท้ายละ ที่เราจะตีบอสเนี่ยบอสกระโดดลืมบอกไปบอสจะกระโดดแล้วจะปล่อยบอลในช่วงตั้งแต่ครึ่งหลังนะ phase หลังตั้งแต่ 4 หลอดมาเนี่ยกระโดดแล้วจะปล่อยบอลไปข้างหลัง วิธีการหลบคือมาอยู่ข้างหน้าเขาเท่านั้นเอง หรือเอาเสาเอากระจกแปะไว้มันกั้นได้หมดเลยกั้นลูกบอลได้นะครับ อันนี้เห็นไหมว่าพอกระโดดเสร็จปุ๊บมันก็เรียกพื้นดำส่วนเจ้าลูกบอลมี 2 อย่างมีหลังจากกระโดดที่ปล่อยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปมาหลบข้างหน้ากับอีกอันหนึ่งอันนี้คือกระทืบพื้น มันก็จะปล่อยบอลออกเป็น2 loop loop แรกจะออกมาช้าๆ loop 2ออกมาเร็วๆ ดังนั้นต้องหลบดีๆ หรืออยู่หลังเสาเช่นเคย หลังหุ่นได้ หลังป้อมได้ ประมาณนี้อันนี้คือ phase แรกนะครับ แต่ก่อนจะไป phase ที่2เนี่ย Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดัง พร้อมถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ layer สุดฮอตที่รอต้อนรับแบบจัดเต็มได้ที่บูธเลยนะครับ และตอกย้ำความเปย์กับของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท มีกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดกันเลยนะครับ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และพบกันที่บูธ Richman Shop นะครับ มาดู phase ที่ 2 กันดีกว่าครับ phase ที่ 2 บอสจะเป็นเจ้ากิ้งก่า 3 ตัวนะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนต้องรู้ก่อนเลยคือเพื่อนๆต้องแยกมันออกทั้ง 3 ตัวก่อนว่ามันมีตัวอะไรบ้าง กิ้งก่า 3 ตัวจะมีกิ้งก่าน้ำจะเป็นตัวสีฟ้า กิ้งก่าสายฟ้าจะเป็นตัวสีขาว แล้วก็กิ้งก่าเกราะหรือโล่จะเป็นตัวออกสีเทาๆนะครับ มีหนามๆเนาะ ดังนั้นไปฝึกมองกันก่อนว่าแต่ละตัวมันหน้าตาเป็นยังไง หลังจากเพื่อนๆรู้กันแล้ว คราวนี้ผมจะบอกอย่างนี้ครับ กิ้งก่าสายฟ้ากับกิ้งก่าน้ำจะมีโดม หรือเขาเรียกว่าเวลามันจะใช้ skill ultimate เนี่ย มันจะเปิดโดมรอบตัวมัน เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราเข้าไปในโดมและไปยืนทับตัวมัน และเราจะไม่โดน damage ในกรณีนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้เจ้าตัวน้ำเนี่ยเขาเปิดโดมและเปิด ultimate เราเข้าไม่ได้เข้าไปในโดม เราเลยเลือดหมดหลอดกันหมดเลยเป็นแถวเลย ส่วนอันนี้กิ้งก่าสายฟ้ากำลังเปิดโดมเช่นกัน ถ้าเราไม่ได้เข้าไปในโดม เราก็จะตายแบบนี้ครับ อันนี้คืออันแรกที่เพื่อนๆต้องรู้นะ คราวนี้ trick ล่ะ trick ในการจัดการกับเจ้าโดม หรือเจ้าเวลาที่ monster เนี่ยมันจะ ulti แบบเนี้ย คือเราควรจะต้อง ให้แท้งแยกเจ้า monster พวกนี้ออก เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ เวลามันมี ulti เนี่ยมันจะมีระยะประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งระยะของมันคือระหว่างสิ้นสุด map ฝั่งหนึ่งกับอีกสุด map ฝั่งหนึ่ง ดังนั้นเห็นสังเกตไหมครับ ตอนนี้แท้งผมเนี่ยเขาไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งทางนู้นเลย แล้วส่วนตัว damage มาอยู่กับตัวฝั่งนี้นะครับ คราวนี้เราจะเลือกยังไงล่ะว่าเราควรจะต้องตีตัวไหน ลำดับแรกเลย ต้องบอกอย่างนี้ครับ บอส 3 ตัวความถึกจะไม่เท่ากัน มันจะมีตัวที่ถึกที่สุด ตัวที่ถึกรองลงมา แล้วก็ตัวที่บางที่สุดนะครับ โดยแต่ละรอบจะสุ่มนะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้จะสุ่มนะ บางทีน้ำถึก บางทีสายฟ้าถึก บางทีเกราะถึก นะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอเกราะถึก อันนี้จะเล่นยากที่สุด เพราะว่า skill เกราะเนี่ยมันไม่มีโดมก็จริง แต่มันมี skill หวด แล้วหวดแรงมาก ถ้ามันถึกเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาอยู่กับมันนานมากนะครับ แต่เพื่อนๆ ถ้าไปเจอตัวสายฟ้าเหมือนในคลิปนี้ หรือไปเจอตัวน้ำก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับ คราวนี้เมื่อเพื่อนๆแยกออกแล้วว่า ตอนนี้มันมีตัวไหนคือถึกที่สุด ในคลิปเนี่ยคือสายฟ้าถึกที่สุด เราเลยมาลุมตีสายฟ้า ตัวรองลงมาจะเป็นตัว เกราะเนาะที่ถึกรองลงมาแล้วก็ตัวน้ำถึกน้อยที่สุด ฮะดังนั้นตอนเนี้ยเราจะทำการตีเจ้าสายฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ และแนะนำนะแยกออกเป็น2ฝั่งแบบนี้เลยแล้วก็เราจะไม่ไปเล่นตรงกลางเลยเราจะลากเจ้ามอนมาอยู่ฝั่งริมสุดแบบเนี้ยตามคลิปตลอดเวลาแต่ข้อระวังคือถ้าช่วงที่เขามุดดินมันจะมีช่วงประมาณสัก50วิละมุด50วิละมุดเนี่ยพอเขาเกิดขึ้นน่ะระวังดีๆเขาอาจจะโดมและเปิดอันติเลยทีเดียวเราต้องรีบเข้าไปชาร์จรีบเข้าไปในอยู่ในวงให้ทันในช่วงแรกนะครับ ประมาณนี้มันจะมีลูปแบบนี้อยู่เรื่อยๆถ้าสังเกตดีๆสักพักหนึ่งมันก็จะมุดลงไปแล้วเราก็ต้องรอดูใหม่ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ ทริคอย่างอื่นล่ะ เช่นถ้าสมมติว่าตัวถึกเราไปอยู่ใกล้ตัวน้ำที่เปิดอันติเหมือนกันแท้งดึงไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำคือตีมันไปพร้อมๆกัน นะครับเวลามันเปิดโดมเราจะได้ยืนด้วยกันได้ทั้งหมด ถ้ามันอยู่ใกล้กันควรจะต้องตีไปพร้อมกันนะครับ ฮะคราวเนี้ยผมมาถึงในช่วงเฟสที่เมื่อกี้เนี้ยตัวถึกอ่ะมันเหลือ1หลอดแล้วผมเลยย้ายมาตีตัวถึกรองลงมา ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกผิดไปเนาะตัวถึกรองลงมามันคือตัวน้ำไม่ใช่ตัวเกราะตัวเกราะคือตัวบางที่สุด ในรอบนี้ที่ผมลงนะ คราวนี้ผมตีตัวน้ำไปถึงได้1หลอดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาคือเอาบอส3ตัว มารวมกันและตีให้ตายพร้อมกันภายใน10วินาที นะครับเดี๋ยวมันจะ มีช่วงที่เขาจะนับถอยหลังอยู่พอมีบอสตัวหนึ่งตายซึ่งตอนเนี้ยผมให้แทงเอามารวมกันแล้วพอรวมกันเรียบร้อยปุ๊บเราก็จัดการจัด ulti ได้หมดเลยนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตอะไรไหม <laughs> มี force use ของผมหลุดปาร์ตี้ไป <laughs> แต่โชคยังดีนะเนี่ยที่พอจบแล้วมันเข้ามาทัน <laughs> อะไรประมาณนี้ช่วงนี้ iOS อาจจะต้องนิดนึงนะiOS ที่เป็น รุ่นเก่าหน่อยหรือว่าที่ไม่ใช่โปรเนี่ยมันอาจจะต้องเด้งอยู่ประมาณนึงหรือจะเป็นโปรช่วง 11 13เนี่ยเห็นเขาว่าเด้งกันบ่อยนะครับแนะนำของผมเนี่ยตอนนี้เล่นจาก iPad มันเลยไม่ค่อยเด้งไม่เจอเลยละกันไม่เด้งเลย <laughs> อันนี้จะเป็นทริคทั้งหมดละรวมกันตีกันให้ได้ช่วงจบมันจะอยู่ตอนสุดท้ายนี่แหละว่ามัน จะผ่านหรือไม่ผ่านคือช่วงรวมกันนี่แหละ ประมาณนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยเนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะเดี๋ยวผมจะลง stage ที่3ต่อไปให้เรื่อยๆนะครับจนถึง phase มังกรเลยแล้วก็คลิปที่น่าสนใจอื่นๆนะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ